สวัสดีครับผม วันนี้ก็มารีวิวรอกทั้งสองตัวนะครับสำหรับ Shimano Antares กับ Daiwa Alpha นะครับผม ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ <coughs> มันมีข้อดีและข้อเสียทั้งสองรุ่นนะครับ ที่ผมใช้มานะ คนอื่นไม่รู้แต่ที่ใช้เองอ่ะรู้ Daiwa เนี่ยเป็นรอกที่ตีเหยื่อเบาตีกบยางได้ดีที่สุดเลย ตียังไงก็ไม่ฟู่นะ ตั้งแต่เหยื่อเล็กๆนะครับ 3 กรัม 2 กรัม 3 กรัมขึ้นไปเนี่ย Daiwa ทำได้ดีที่สุด แล้วผมใช้ตกกระพงด้วยปลาช่อนด้วยกระสูบด้วยนะครับ เพราะว่า spool เขาตื้น spool ตื้นเนี่ยมันทำให้รอกเนี่ยตีได้ง่าย แล้วตีได้ smooth ตีลื่นครับ แล้วตีได้ไกล แล้วรอก Daiwa เป็นรอกที่ขนาดเล็ก เล่นงานมือเดียวได้นะครับ ผมใช้มือเดียวในการหมุนเล่นงานนะครับ ไม่ว่าจะเคาะกาแลนนะครับ เคาะปลั๊ก เดินหนอนผมใช้มือเดียวนะครับนี่นะครับ <coughs> แล้วเวลาตีไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ ถ้าเป็นพวกชิมาโน่ออกแรงเยอะนะครับ อันนี้เหวี่ยงเบาๆมันไปเลยนะครับ พุ่งปู๊ดเลยนะครับผมหมุนง่ายลื่นสบายนะครับ อันนี้สำหรับ Daiwa นะ แต่ข้อเสียก็คือว่า 1เขาไม่สามารถอัดปลาใหญ่ได้นะครับ ในตระกูลเนี่ยอัลฟาเนี่ยนะ ตัวนี้เป็นปี 2022 อัดได้ครับ เป็นบางครั้งบางคราวที่เราเจอสัตว์ใหญ่ แต่ส่วนมากผมจะไม่เอาไปเล่นชะโด เพราะว่าเราเล่นไม่ตรงงานรอกอาจจะพังได้นะครับ เป็นรอกตีเหยื่อเบาเราก็เล่นไปทางเหยื่อเบาเล่นงานเล็กๆ เพราะว่าเขาทำมาให้ตีเหยื่อเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ทำมาให้ตีเหยื่อใหญ่นะ แต่ถ้าโดนผิดคิวก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ตกใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าเล่นสัตว์ใหญ่อย่างเช่นชะโดโหดๆใส่สาย PE 3นะอย่างเงี้ย PE 3 PE 4 หรือ PE 2.5 ขึ้นไปเนี่ย ตัวนี้จุสายได้เยอะนะครับ ข้อดีของ Antares ก็คือว่าเขาเล่นงานหนักได้ดีที่สุดนะครับสำหรับ buzzbait slashbait spinnerbait งานเหยื่อปัก งานแบบตีกบกระโดดอะไรประมาณเนี้ยงานที่ตัวใหญ่ๆ เหยื่อที่ตัวใหญ่ๆประมาณ 10 กรัมขึ้นไปเนี่ย Shimano เนี่ยเป็นรอกที่ตอบโจทย์ผมที่สุดคือตีแม่น ตีได้ไกลสวนลมได้ดีสำหรับเจ้า Antares นี่นะ ปี 2021 ตัวเนี้ยเนี่ย แล้วเวลาหมุนเนี่ยมันนุ่มมันลื่นครับ เพราะว่า ตัวนี้ได้ 7.4 เลยนะ เกียร์ผมชอบนะสำหรับ งานชะโดปลาช่อนแบบใหญ่ๆอ่ะดีตัวนี้ดี แต่ก็มีข้อเสียอีกแหละ ทำไมถึงมีดีและเสียอยู่ในตัวเดียวกัน ข้อเสียก็คือว่ามันหนักครับนี่ ตัวนี้มัน200กว่ากรัมนะไอตัวนี้100กว่ากรัม เนี่ยน้ำหนักมันเยอะ มันทำให้เราตีเมื่อยครับวันหนึ่งเราตีเป็นพันๆไม้นะ ถ้าไปตกปลาเนี่ย คือรอกเนี่ยน้ำหนักมันเยอะ เราเอาไว้เล่นสำหรับงานชะโดตีบนเรือนะครับจะดีมาก เพราะว่าเป็น <laughs> น้ำหนักมันเยอะ ข้อเสียอีกอย่างก็คือว่าหนึ่งก็คือน้ำหนักเยอะ ข้อเสียที่สองคือตีเหยื่อเบาไม่ได้เลยแน่ ก็แตกต่างกันกับไดว่าอีกแหละดีคนละอย่าง มันตีตั้งแต่2กรัม3กรัมมันตีไม่ได้มันตีออกแต่มันตีไม่ไกล แต่ถ้า5กรัม7กรัมขึ้นไปเนี่ยมันตีได้เพราะว่า spool มันลึก spool ลึกมันไว้สำหรับแบบเล่นปลาใหญ่โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย งานโหดๆนะครับอันนี้เข้าใจแล้วเนาะ เนี่ยสำหรับ เนี่ยรอก2ตัวเนี้ยก็คือว่าน้องๆแล้วก็น้าๆที่ยัง ไม่เข้าใจนะครับว่า ทำไมไดว่าไม่ดีหรอชิมาโน่ไม่ดีหรอเนี่ยครับ เรา ผมจะบอกยังไงอะเพราะว่า ผมเป็นกลางอะเป็นกลางก็คือว่าผมเล่นทั้งสองยี่ห้อ มันดีทั้งคู่นี่ไง ดีทั้งคู่ดีคนละแบบแต่เราจะใช้ในงานอะไร ถ้างานปลาช่อน กระพงใช้ไดว่า ถ้าเล่นชะโดใหญ่ๆเล่นชิมาโน่ครับ ทนถึก แต่ก็ต้องแลกด้วยน้ำหนักนะครับ แต่ถ้าตีเหยื่อเบานี่ไดว่า รอกก็เบาสบายครับอันนี้มันใหญ่มากเห็นไหมเต็มมือ เต็มมือผมเลยนี่ แต่อันนี้น้อยนิดเดียวนี่ครับ เหมือนแม่กับลูกอะ ใหญ่ๆเลยนะดู นี่เห็นไหม ตัวนี้เบลเลอร์นี่ตัวนี้นิดเดียว โอเค ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะช่วงนี้ผมจะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ถ้าพี่น้องอยากรู้นะครับ อยากรู้สอบถามอะไรก็ได้นะครับผมตอบได้หมดนะครับอันไหนที่ตอบได้ผมจะตอบเลยนะ โอเคครับผมฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวจะมีผลงานตกปลาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมจะตั้งใจทำคลิปแล้วนะเพราะว่า ช่วงแรกๆที่ทำมามันไม่มีเวลานะครับ จะทำคลิปให้มีสาระมากขึ้น แล้วก็ตอบคำถามพี่น้องให้เยอะขึ้น ว่าใช้งานแบบไหนอะไรแบบไหนนะครับ จะได้ไม่หลงทาง แล้วจะได้ไม่ต้องว่า Shimano ไม่ดี Daiwa ไม่ดีทำไมพี่ไม่เล่น Shimano ทำไมพี่ไม่เล่น Daiwa เรามาทางเดียวกันตกปลาแต่ให้ใช้รอกให้ถูกวิธีครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ